โอ้โตพอดีพอดีเลยเว้ยหมู
ว่าพอดียังวะน้ำ
แข็งๆหน่อยๆ
ครับ
อากาศเด่น
แข็งสุดาแข็งสุดา พอดีเห็นหรือว่าใส่การนี่ว่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ครับหมายเก่าเมื่อเข้ามาใส่เบ็ดกันมือนี่นะครับที่หมายโชคหมาขาวเขานี่ละเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับเทื่อแรกเขาได้ใส่ไปให้เบิ่งแล้วนะครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวมือนี้ก็สิมาหาอยู่หากินคือเก่า มาเบิ่งมือนี้ผมใส่เงียนะครับผมเปลี่ยนเงียเป็นเงียขี้ไก่เดือนพี่น้องครับเที่ยวที่แล้วเป็นเงียงวกบัวพานนะครับ เดี๋ยวมือนี้ใส่ กำลังฝนตกลิ้นพอดีพี่น้องครับช่วง สีเที่ยงสีบ่ายแล้วล่ะตอนนี้ฝนตกลิ้นแย่แย่แย่พี่น้องครับฝนตกได้ประมาณสามสี่มือ นางกำลังหงแต่หน้านะครับผมนางกำลังหงให้หน้าเฮาแล้วก็เดี๋ยวสิไปใส่สานำพี่การบางนี่เนาะเอาไปติดตามกันเบิ่งพี่น้องครับว่าการเปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อขอบจักรวาลนะครับเหยื่อกี่เดือนเฮาแล้วก็มีสีสีมีดวงจักหน่อยนะครับนี่ สีมีดวงอยู่ สี่ห้าตัวพี่น้องครับเนี่ย เดี๋ยวติดตามกันพี่น้องครับไป ไปยามรอบแรกครับพี่น้องครับ ไปยามรอบแรกครับ ไปติดตามกันเรื่องว่าสิเป็นยังไงพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้องครับ โอ้ สงสัยสิมีแต้มครับพี่น้องครับสงสัยสิมีแต้ม โอ้ปลาคอปลาคอ ปลาคอน้อยพี่น้อง ปลาคอน้อยปลาคอน้อย ในการอยู่ อืม ปลาคอน้อยปลาคอน้อย หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มพี่น้องหนึ่งแต้ม โอ้
เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมายผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า วายเวียนวุ่นวายวกวน แต่ยังมีแสงธรรม ส่องนำทางที่มืดมนท่ามกลางทะเล สังคมที่โหดร้าย มีใจกล้าพอ กล้ายอมท้าทายทางใหม่ เลือกทางที่เดินก้าวไป สู่ความพอเพี ยง